สวัสดีครับต่อไปนี้จะเป็นการสาธิตการตาย ผมจะยกตัวอย่างตายให้ดูนะครับ เมื่อตายแล้วคุณจะหยุดอยู่กับที่ อย่าเพิ่งตกใจครับ คุณสามารถเลือกได้สองทางนั่นก็คือ สามารถเรียกหมอได้เพื่อจะมารับ แต่คุณต้องรอนะครับ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ คุณยืนยันเพื่อที่จะตายจริง ก็ให้กด accept death จากนั้นคุณก็จะตายทันทีครับ แต่ก็มีรี รีโหลดของมันนะครับ เมื่อตายแล้วคุณจะนั่งเจ็บอยู่กับที่ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ กด เอฟ หก แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ กด Enter ไปมันก็จะหายทันทีครับ แล้วครับ ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ